ครับ
Come on, come on, come on.
เด็กชายวอทันไอแซคโน
Are you ready, sir? World record of three pull-ups.
Okay.
Go! One, two, three.
ทำไมทำไมมันสั้นจังอะเลย ทำไมมันมันพูน้อยจังอะทำไมมันพูช็อตจึงจึงจึง
If you can, if you can do
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่แม่ผึ้งแจ้งไว้ว่า ตอนนี้แม่ผึ้งกับพี่นินาพี่เนท่านแล้วก็น้องวอท่านนะคะ ก็อยู่ที่อเมริกา ส่วนน้องปันสุขยังอยู่ที่เมืองไทยอยู่นะคะ คลิปนี้นะคะ จากที่เกริ่นไว้เมื่อคลิปที่แล้วก็ต้องยกให้กับพระเอกทั้งสองของเรานะคะ ลูกชายทั้งสองของแม่ผึ้งได้เข้าร่วมพิธีบวชสามเณรภาคฤดูร้อนใน วัดไทยที่อเมริกานี่ค่ะ เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจประทับใจแล้วก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของแม่ผึ้งที่สุดเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปร่วมรับบุญพิธีบวชของน้องๆกันนะคะ แม่ผึ้งแวะพาไปฟังสำเนียงการใช้ภาษาไทยของน้องทำบุญเรานะคะ ว่าไปอยู่เมืองไทยมากลับมารอบนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ จะมาแล้ว
หมอจะมาแล้ว
Yeah.
ไปนั่งไปนั่ง อันนั้นจะมาหาหมอแล้ว
ว่าท่านจะขึ้นไปกับเขาไหมถ้าเขาชวนว่าท่านกลับไปว่าท่านไปไหม
ไป
ไปบนสเปซอะเหรอ
แฉะ
แล้วจะกลับมาหาแม่ไหม
กลับ
อ้าวกลับมาเมื่อไหร่แล้วถ้าเขาไม่ให้กลับล่ะ
เขาให้กลับ
รู้ได้ไง
ว่าท่านตอนแม่หลับถามเขาว่าจะกลับได้ไหม
เหรอ แล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้กลับว่าท่านจะหนีกลับมาหาแม่ไหม
ไม่หนี
อ้าว
เพราะเพราะว่าว่าท่านถามเขาแล้วก็เขาก็พูดว่าให้กลับ
อ๋อ <laughs> แสดงว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวใจดีใช่ไหม เพราะว่าท่านเป็นเด็กดีใช่ไหม โอเค เขาแค่เขาแค่พาว่าท่านไปเที่ยวแป๊บเดียวแล้วก็ให้กลับมาหาแม่ได้ใช่ไหม
ใช่จะ ใช่
เพราะเขารู้ว่าว่าท่านรักแม่เหรอ
แล้วก็ถึงแล้ว
<laughs> เย้
แล้ว
ได้เวลากลับแล้ว
ก็มา มาถึงแม่แล้
โอ้
ว
ย Welcome back ก็จะมีกันแค่พวกเราสี่คนแม่ลูกตอนนี้นะคะ คิดถึงน้องปันสุขของเราที่ยังอยู่เมืองไทยอยู่เนาะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้กลับมารวมกันเป็นห้าคนเหมือนเดิมค่ะ ช่วงเย็นๆเราก็ออกมาออกกำลังกายกันแบบนี้นะคะ แล้วก็
If, if, if it's hot, it's supposed to have smoke. I already ate the hotness and then now it's no more smoke.
Mom has a bunch of hotness though.
วันนั้นจำได้ว่าเป็นวันวันดีๆอีกวันหนึ่งก็คือวันแม่ของที่อเมริกานะคะ พี่นินาก็ตื่นมาแต่เช้ามาทำอาหารให้แม่ค่ะ แม่ก็เลยพาลูกๆไปเลี้ยงอาหารญี่ปุ่นตอนเย็นนะคะ <laughs> ตอนเช้าลูกทำอาหารน่ารักค่ะ โอ้ก็ชื่นใจเนาะ พี่นินาพี่เนท่านเขาก็ช่วยกัน น้องวอท่านก็ช่วยด้วยค่ะ ช่วงนั้นนะคะ แม่ผึ้งก็เริ่มพาเด็กๆเข้าไปฝึกสมาธิไปปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ไปฟังคำสั่งสอนตามหลักศาสนาพุทธเราเนาะ ให้เด็กเป็นเด็กดีมาจากภายในนะคะ แล้วก็รู้จักการปฏิบัติตัวในทางที่ถูกที่ควรค่ะ แล้วเมื่อวัดมีการจัดงานพิธีการทางศาสนานะคะ มีงานบุญเกิดขึ้นเนี่ย แม่ผึ้งก็จะถือโอกาสนี้นะคะ พาเด็กๆมาร่วมอุทิศตนนะคะ มาร่วม ให้เขารู้จักการเรียนรู้การเป็นเสียสละเวลาส่วนตัวมาเพื่อส่วนรวม แล้วก็ได้เข้าใจพิธีกรรมทางศาสนาของเรานะคะ ได้มาร่วมฝึกปฏิบัติธรรมทำสมาธิ แล้วก็ ร่วมบุญในพิธีการต่างๆ เท่าที่จะมีโอกาส แล้วก็เวลาอำนวยความสะดวกมาได้ก็จะพาพวกเขามาค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเราโชคดีด้วยค่ะ เพราะว่าที่พักที่เราอยู่กันเนี่ยไม่ได้ไกลจากที่วัดมากนักนะคะ ตัดภาพมาที่สาวน้อยปันสุขของเรานะคะ ทุกวันนี้ก็ได้แต่วิดีโอคอลคุยกันค่ะ แค่ได้รู้ว่าน้องยังมีความสุขหัวเราะยิ้มได้สุขภาพแข็งแรง มีคนรัก คุณตาคุณยายแล้วก็พี่ป้าน้าอาก็รักรักน้องมากๆเลย ก็ ก็ต้องทำใจที่ยังกอดไม่ได้นะ ยังหอมไม่ได้นะ ก็อดไว้ก่อนค่ะ ส่วนคนที่กอดตลอดเวลาก็คือคนนี้ค่ะ น้องทำบุญของเรายังนอนกับแม่ทุกคืน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปบวชแม่ยังคิดเลยว่าน้องจะยอมเหรอ น้องจะ อืม จะไปนอนกับคนอื่นโดยที่ไม่มีแม่ไม่มีพี่นี่นา จะได้เหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไปรุ้นกันค่ะ จนถึงวันที่ปรงผมนะคะ ปรงผมนาคน้อยของเรา โอ้ยท่านผู้ชมค่ะ เป็นวันที่แบบประทับใจสุดๆ เพราะว่าจริงๆ กำหนดการที่จะบวชก็นึกว่าอาจจะมีเณรรูปอื่นมาบวชด้วย ปรากฏว่าอาจจะด้วยความไม่สะดวก หรืออาจจะด้วยความไม่พร้อม หรือด้วยเหตุผลนานาประการของผู้ปกครองท่านอื่นๆ ก็เลยทำให้ ปีนี้นะคะ เป็นปีแรกของวัดนี้ที่บวชสามเณรของวัดนี้ที่อเมริกา ซึ่งเป็นแค่ลูกของแม่ผึ้งสองคนนี้เลยค่ะ ก็เลยเหมือนเอ้ย เป็นบุญที่หล่นทับพวกเราครอบครัวเราเต็มๆเลยค่ะ
ป้าแก้วไปป้าดีป้าดี
แต่
สาวน้อยสาวน้อย เรียงตามลำดับเลย
โอ้ ว่าท่านไม่ได้ได้อะไรเลย ไม่ได้ตัดอะไรออกเลย
เชื่อว่าท่านผู้ชมมีคำถามในใจว่าน้องยอมบวชง่ายๆเลยไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ โห ตอนแรกก็คุยกันพักใหญ่เหมือนกันนะคะ อธิบายให้น้องฟัง น้องบอกว่าไม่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  แค่รู้ว่าจะต้องโกนผมเขาก็ไม่ยอมแล้วค่ะ เราก็บอกว่าผมเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องขึ้นใหม่ คือ คือผมมันเป็นแค่ปัจจัยภายนอกนะลูก เดี๋ยวโกนออกไปเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ก็จะได้ผมที่สุขภาพแข็งแรงกว่าเดิมด้วย หนังศีรษะเราได้มีการพักผ่อนจากการมีผมก็จะทำให้สะอาดขึ้น แล้วก็ได้ผมใหม่ที่ดีขึ้นด้วยลูก โห อธิบายกันอยู่ ยาวค่ะ พักใหญ่จนเขายอมค่ะ ด้วย ก็จริงๆก็เป็นกลเม็ดบางอย่างแหละที่แม่ผึ้งก็เสนอให้เขาไปว่าโอเคถ้าเขาบวชเสร็จแล้วเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดี ได้เขาได้เรียนรู้ธรรมะแล้วเขาได้พัฒนาจิตใจเขาไปในระดับหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวแม่ผึ้งพอบวชเสร็จแม่ผึ้งจะให้รางวัล เขาก็เลยโอเคค่ะ เขาก็เลยยอมบวช <laughs> ส่วนน้องก็คือบวชเพราะว่าพี่บวช พี่ก็บวชเพราะว่าโอเคอย่างน้อยก็ยังมีน้องมาอยู่ในวัดเป็นเพื่อนกัน เขาก็เลยได้อยู่ร่วมกันสองคนพี่น้อง แล้วก็พระพี่เลี้ยงก็ดูแลอย่างดีมากๆเลยค่ะ
I'm so proud of you ลูก For real.
I hope I at least look good bald.
Yeah, yeah, you look good boy. Yep, yep, you do. Yep.
You already look good from inside already, you know.
แม่เพิ่งก็ตื่นเต้นไงคะ แล้วก็ประทับใจก็ร้องไห้ด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิตินะคะ ก็ไม่เคยมีประสบการณ์นี้มาก่อนเนาะ ครั้งแรกอะคนเป็นแม่แล้วลูกเพิ่งจะยังอายุน้อยกันอยู่เลย บอท่านหกขวบ พี่เนท่านสิบสาม แล้วได้บวชเป็นสามเณร แม่พึ่งก็ไม่รู้จะ <laughs> ทำตัวยังไง ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันในช่วงนั้นนะคะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ปลื้มปิติตื้นตันใจ คือไม่รู้จะอะไร <laughs> แล้วก็ลุ้นด้วยว่าเขาจะอยู่ได้ไหม เพราะว่าเราก็กังวลนะคะว่าเออเขาจะอยู่ได้ไหม กินได้ไหม นอนได้ไหม จะไปสร้างความลำบาก ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับทางวัดหรือเปล่า ก็กังวลจริงๆค่ะ แต่ด้วยความเมตตาของพระอาจารย์ แล้วก็พระพี่เลี้ยงและพระทุกรูปที่วัด รวมทั้งน้องๆที่วัดนะคะ อุบาสิกาที่คอยช่วยดูแลเด็กๆ คือทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่น ทั้งพิธีกรรม การฝึก การอบรมสั่งสอน แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ แม่พึ่งรู้สึก อื้อหือ เกรงใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นบุญใหญ่มากๆ แม่พึ่งก็ทำตามกำลังศรัทธาที่จะมีเรี่ยวแรงเท่าไหร่ก็ทุ่มหมดตัวเลยค่ะ
Yeah.
ปลา
Nice, buddy.
Okay.
ไป
Next.
All right, Walton.
ไป ไปแล้ว
Next.
ด้วยความเมตตาของพระอาจารย์ แล้วก็พระทุกรูปที่วัดนี้นะคะ อนุญาตให้น้องบวชได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ายังหกขวบอะ น้องอายุยังน้อยเกินไป น้องยังอ่านบทสวดไม่ได้ น้องยังท่องไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องยังเด็กเกินไปล่ะค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเขามากับพี่เขา แล้วก็เป็นการบวชปีแรก ก็เลยเป็นเหมือนการเป็น เป็นการฝึกอะนะคะ เหมือนเป็นการทดสอบทดลอง ก็เลยว่าท่านก็เลยอนุโลมให้ได้มาบวชอยู่ที่วัดไปในช่วงนั้นนะคะ ชอบคำของพระอาจารย์ค่ะ พระอาจารย์ เจ้าอาวาสท่านบอกว่าเหมือนเป็นบุญบันเทิงในรอบนี้ เพราะ <laughs> ท่านผู้ชมพอจะนึกภาพออกไหมคะ ก็จะมีความคลึกครื้น ทำให้วัดเนี่ยตัดภาพจากความสงบไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง <laughs> ในช่วงที่มีเด็กสองคนนี้มาอยู่ที่วัด แต่ต้องยอมรับนับถือ โห กราบนมัสการขอบพระคุณอันใหญ่หลวง ยิ่ง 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 ยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าได้รับความอดทนมากๆ จากพระพี่เลี้ยงที่ดูแลน้องทั้งสองนะคะ หลวงพี่กายของเรา โหย ยอมรับในน้ำใจของท่านมากๆ ยอมรับในความอดทนของท่านมากๆ ที่ดูแลเด็กๆอย่างดี วอท่านกับน้องเนี่ยท่านก็มีความผูกพันกับหลวงพี่กายไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปีหน้าน่าจะได้บวชอีกเนาะ
โอเค
We're so proud of you.
ออกพี่
ล้างมาล้างหัวสระผมก่อนมา
You're heavy.
Walton, you need to go wash your first. Wash
Okay, Walton, go.
Wash what?
Your hair, you have to wash your head.
Your head.
ไปในท่านพาน้องไปด้วยลูกป่ะ โหในท่านผมดำมาก
That's my now.
โอ้นาคน้อยทั้งสองของแม่กอดกันได้ก่อนนะ เดี๋ยวห่มเหลืองแล้วกอดไม่ได้แล้วครับ เป็นภาพบรรยากาศในวันงานนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะได้ถวายผ้าไตรแล้วก็บาตรให้กับนาคน้อยของเราเพื่อที่จะ <sighs> ถวายตัวอุปสมบทเป็นสามเณรน้อยในวันนั้นกันนะคะโหยโอ้ย <laughs> นึกถึงแล้วก็ยังแบบอืมคือน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ มันเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติจริงๆค่ะ ญาติโยญาติกาเอ่อกัลยาณมิตรที่มาร่วมงานในวันนั้นก็มีเมตตากับน้องๆมากๆ ก็มีการหลั่งน้ำตากัน <laughs> เยอะเลยค่ะ ทุกคนปลื้มแล้วก็ดีใจไปกับแม่ผึ้งกันอย่างแบบอย่างจริงใจเห็นได้แบบชัดเจนมากๆ ทุกคนมีความสุขไปกับพวกเรา พวกเราก็มีความสุขมากๆในวันนั้นจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นวันที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของคนเป็นแม่คนหนึ่งเลยนะคะ ที่มีลูกชายสองคนบวชสามเณรให้ และยิ่งวินาทีวินาทีที่ได้เห็นลูกในผ้าเหลือง ใช่ไหมลูกไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจความรู้สึกแม่ผึ้งไหมว่าแม่ผึ้งแบบปลาบปลื้มขนาดไหนอะท่านผู้ชมคือเป็นครั้งแรกที่เรากราบลูกของเรากราบในผ้าเหลืองของเขากราบในคุณงามความดีในความเจตนาดีของเขาที่เขาตั้งใจมาบวชอะค่ะ
สาธุ
ยกกล้องมาบันทึกภาพไม่ทันน้องให้พรค่ะ น้องให้พรญาติโยมแล้วก็โยมแม่ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง น้องบอกแบบนั้นนะคะ ภาษาไทยด้วยค่ะ ก็สาธุกันไป แล้วน้องก็มาตักบาตร ทุกคนรุ้นว่าบาตรจะตกไหม สุดท้ายน้องทำได้สำเร็จนะคะ ในช่วงที่บวชก็ได้ปฏิบัติธรรมนะคะ นั่งสมาธิฝึกสมาธิเรียนรู้คำสอนของพระพุทธศาสนาเราเนาะ พระครูท่านเจ้าอาวาสของเรานะคะ ท่านก็เมตตาฝึกน้องนำน้องปฏิบัติธรรมในในทุกๆวันที่อยู่ในวัดเลยนะคะ สามเณรน้อยของเรานะคะ ก็ถือศีลสิบตามหลักการของพระพุทธศาสนา แล้วก็จบหลักสูตรนะคะ น้องก็ต้องสึกออกมาเพื่อที่จะไปโรงเรียนค่ะ และในวันหยุดบางโอกาสนะคะ ก็ยังกลับมาช่วยที่วัดนะคะ เวลาที่แม่ผึ้งมาถวายเพลน้องๆก็มาช่วยกันทำอาหารช่วยกันทำความสะอาดช่วยกันเก็บล้างแบบนี้นะคะ ชื่นใจเนาะท่านผู้ชมเนาะพี่นินาก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องได้ดีมากๆเลยนะคะ <laughs> เห็นแล้วก็ ยิ้มแก้มปริคนเป็นแม่ก็มีความสุขนะคะท่านผู้ชมหวังว่าท่านผู้ชมก็จะมีความสุขไปกับพวกเราด้วยนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปให้ความสำคัญกับสาวน้อยของเราที่เมืองไทยกันบ้างนะคะ ว่าโตขนาดไหนแล้วท่านผู้ชมไม่ได้เห็นน้องนานแล้วอาจจะแบบหุยโตขนาดนี้แล้วหรอสวยไหมเอ่ย จำกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมว่าน้องปันสุขของเราพูดไทยได้เยอะแค่ไหนแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ต้องให้เครดิตกับทางวัดนี้นะคะ ถ้าไม่ได้วัดนี้แม่ผึ้งก็คงไม่มีโอกาสได้มาทำคลิปนี้ให้ท่านผู้ชม ไม่มีโอกาสได้ มีสะพานบุญที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะโหเป็นวาสนาของแม่ผึ้งโดยแท้เลยค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณทางวัด พระทุกรูปแล้วก็น้องๆทุกท่านนะคะ น้องๆทุกคนอุบาสิกาทุกท่านในวัด แล้วก็ญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมในวันพิธีการ แล้วก็มีเมตตากับน้องๆในหลายๆด้านในหลายๆส่วนในทุกๆส่วนเลย ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามพวกเรา แล้วก็เอ็นดูพวกเรานะคะ หวังว่าจะได้พบกันต่อไปแล้วก็ <laughs> ติดตามครอบครัวเรา แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ